ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดคุยในประเด็นข้อสงสัย เกี่ยวกับการเลือกตั้งในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลนะครับซึ่งเป็นคำถามที่คุณผู้ชมสอบถามกันค่อนข้างเยอะนะครับมีสามคำถามด้วยกันนะครับที่ผมได้สรุปมานะครับมีคนถามกันค่อนข้างเยอะมีเรื่องอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวลองมาดูรายละเอียดในคลิปนี้นะครับซึ่งคุณผู้ชมสามารถที่จะรับทราบข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้กับเราได้ทุกวันนะครับเพียงคนคุณผู้ชมกดติดตามทางช่องสนุกเรียนรู้และอย่าลืมกดที่รูปกระดิ่งนะครับคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดสาระดีๆในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคำถามแรกเลยนะครับเมื่อคณะรัฐมนตรี มีมติอนุมัติให้มีการเลือกตั้งในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลแล้วเนี่ย ในส่วนของผู้บริหารก็คือนายกองค์การบริหารส่วนตำบลและสมาชิกสภาเนี่ยพ้นจากตำแหน่งเลยหรือไม่นะครับคำตอบในเรื่องนี้นะครับก็คือเมื่อคณะรัฐมนตรีอนุมัติให้มีการเลือกตั้งแล้วเนี่ย ก็ยังไม่พ้นจากหน้าที่นะครับยังปฏิบัติหน้าที่ต่อไปได้จะพ้นจากตำแหน่งต่อเมื่อคณะกรรมการการเลือกตั้งได้ออกประกาศนะครับว่าให้มีการเลือกตั้งในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อกกต.ประกาศให้มีการเลือกตั้งวันไหนวันนั้นเนี่ย ในส่วนของนายกและสมาชิกสภาอบต.ก็จะพ้นจากตำแหน่งนะครับเพราะฉะนั้นครม.อนุมัติให้เลือกตั้งยังไม่พ้นจากตำแหน่งนะครับยังสามารถปฏิบัติหน้าที่ต่อไปได้นะครับ คำถามที่สองเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยดำรงตำแหน่งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลอยู่แล้วนะครับและดำรงตำแหน่งมาครบสองวาระไปแล้ว ในการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยเขา ยังลงสมัครได้หรือไม่นะครับเขาเอาไปนับรวมจากครั้งที่แล้วที่เคยเป็นมาหรือเปล่านะครับตรงนี้เนี่ยในพระราชบัญญัติการเลือกตั้งท้องถิ่นนะครับคุณผู้ชมสามารถ สืบค้นข้อมูลมาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับก็คือในการเลือกตั้งครั้งใหม่เนี่ยเขาเริ่มนับหนึ่งใหม่นะครับที่ผ่านมาเนี่ยไม่นับนะครับส่วน การดำรงตำแหน่งวาระการดำรงตำแหน่งเนี่ยจะเป็น ดำรงตำแหน่งติดต่อกันสองวาระไม่ได้นะครับในส่วนของนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับเพราะฉะนั้น สามารถลงสมัครได้นะครับถึงแม้จะเป็นมาแล้วสองวาระเขาเริ่มนับหนึ่งกันใหม่นะครับ คำถามที่สามสุดท้ายนะครับ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลผู้ที่จะสมัครเนี่ยใช้วุฒิการศึกษาใด นะครับในส่วนสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยเขาไม่กำหนดเงื่อนไขคุณวุฒิการศึกษานะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องเอามายื่นในการสมัครรับเลือกตั้งนะครับเขากำหนดเพียงแค่ มีสัญชาติไทยโดยการเกิดอายุไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า ปีนะครับ และก็มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตของที่เราจะสมัครรับเลือกตั้ง เป็นเวลาติดต่อกันไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปีนับถึงวันสมัครรับเลือกตั้งนะครับ แล้วก็ยังมีคุณสมบัติอื่นๆ ลักษณะต้องห้ามอื่นๆอีก ซึ่งรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับ เอาเป็นว่าในเรื่องของวุฒิการศึกษาเนี่ยเขาไม่ได้จำกัดวุฒิการศึกษาไม่ต้องนำมาใช้ในการยื่นสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนั่นเองนะครับ